สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yaijaa Crafts and Crochet นะคะ วันนี้ยายจ๋ามาชวนถักกระเป๋าใบเล็กๆค่ะ เป็นกระเป๋าที่ไว้สำหรับใส่ได้ทั้งธนบัตรนะคะ หรือแบงค์นะคะ แล้วมีทำชิ้นด้านนอกไว้นะคะสำหรับใส่บัตรได้นะคะ ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ แล้วก็มีสายปิดอย่างนี้นะคะ ทำให้พกพาสะดวกค่ะ สำหรับเวลาที่เราไปซื้อของนะคะ ไม่ต้องพกกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ มาดูกันค่ะ อุปกรณ์ที่ยายจ๋าใช้สำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ ยายจ๋าเลือกใช้เป็นไหมพรมสี่พายทั่วไปเลยค่ะ เป็นไหมสีพื้นกับไหมสีเหลือบนะคะ เลือกสีให้เขาแมทชิ่งกันนะคะ ใช้เข็มโครเชต์หัวเบอร์ ห้าทับศูนย์ นะคะ หรือ สามจุดศูนย์ มิลได้ค่ะ เท่ากันนะคะ เริ่มต้นถักเราจะถักชิ้นในก่อนนะคะ กระเป๋าชิ้นใน โดยสีพื้นนะคะ เริ่มต้นถักโซ่ค่ะ ความยาวโซ่นะคะ อยู่ที่จำนวน ยี่สิบสี่ โซ่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ให้ถักลาย single crochet ค่ะ ถักมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สำหรับไหมสีนี้เป็นสีเข้มนะคะ ยายจ๋าเลยขอใช้ตัว marker ทำ mark ไว้นิดนึงนะคะ ว่าหลักที่หนึ่งคือหลักไหนนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้สีสดๆนะคะ หรือสีสว่างก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ เราก็ถักลาย single crochet ต่อมาค่ะ ถักมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ เมื่อถักมาจนถึงมุมนะคะ หรือหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะถักลาย single crochet นะคะ ลงไปจำนวน สามครั้งในหลักเดียวกันนะคะ เมื่อเสร็จหลักมุมนะคะ ก็ถักลาย single crochet ค่ะ หลักละหนึ่งครั้ง มาจนถึง หลักสุดท้ายนะคะ เมื่อมาถึงหลักที่ เราเริ่มต้นนะคะ เราเริ่มไว้หนึ่ง ตรงมุมนี้เราก็ถัก single crochet ลงไปอีกแค่สองครั้งค่ะ แล้วเราก็เลื่อนห่วงนะคะ slip stitch นะคะ จบแถว ที่หนึ่งได้เลยค่ะ ตรงมุมด้านนี้ก็จะมีสามหลักเท่ากันนะคะ ขึ้นแถวต่อไปค่ะ เราจะถักอีกหนึ่งแถวนะคะสำหรับก้นกระเป๋า ขึ้นต้นที่โซ่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ทำลาย single crochet ลงไปนะคะ ในหลักแรกตรงนี้จำนวนสองครั้งค่ะ แล้วอย่าลืม mark ไว้นิดนึงนะคะ ในหลักที่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วถักลาย single crochet หลักละหนึ่งครั้งค่ะ ไปจนถึง อีกมุมหนึ่งนะคะ เมื่อมาถึงอีกมุมหนึ่งที่เราถักไว้ สามหลักนะคะ เราก็จะถักลาย single crochet ลงไปหลักละสองครั้งค่ะ ถักลงไปทั้งหมดในสามหลักตรงมุมนะคะ ขยายขนาดนะคะ ตรงมุมก็จากสามก็จะกลายเป็นหกหลักนะคะ เมื่อเสร็จตรงนี้แล้วนะคะ ด้าน หลักต่อไปก็ถักลาย single crochet หนึ่งต่อหนึ่งได้เลยค่ะ เมื่อถักมาถึง ตรงเริ่มต้นนะคะ เราจะเหลืออยู่ที่สองหลัก ที่เป็นหลักมุมนะคะ เราจะถักลงไป หลักละสองครั้งค่ะ เมื่อรวมกับที่เราเริ่มต้น ไว้นะคะ สองหลัก ก็ให้เลื่อนห่วงจบกับหลักที่หนึ่งค่ะ จำนวนหลักก็จะขยายเท่ากันนะคะ ทั้งสองมุมก็คือจะมีหลักทั้งหมดหกหลักนะคะ ในทั้งสองมุมค่ะ สองมุมเท่ากันนะคะ เราถักแค่สองแถวค่ะ ต่อไปเริ่มตัวกระเป๋านะคะ สำหรับตัวกระเป๋าเมื่อเริ่มต้นที่โซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ถักลาย single crochet ลงไปได้เลยค่ะ หลักละหนึ่งครั้งนะคะ โดยที่ เราจะแทงเข็มลงไปนะคะ ถัก single crochet ที่เส้นโซ่เส้นหลังนะคะ ไม่ไม่แทงสองเส้นแบบนี้นะคะ เราจะแทงแค่ เส้นโซ่เส้นหลังเส้นเดียวค่ะ เราจะเหลือเส้นโซ่เส้นหน้าไว้นะคะ เราเหลือโซ่เส้นหน้าไว้สำหรับการถัก อีกชั้นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะแทงที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะสำหรับแถวแรกของตัวกระเป๋าค่ะ ถักวนไปนะคะ วนไปจนจบแถวค่ะ เราจะทำการถักแบบเลื่อนห่วงจบแถวในทุกๆแถวนะคะสำหรับกระเป๋าตัวกระเป๋าชิ้นในนะคะ เมื่อถึงหลักสุดท้ายก็ให้เลื่อนห่วงจบแถวกับหลักแรกได้เลยค่ะ ตัวกระเป๋าเขาก็จะตั้งขึ้นนะคะ แถวต่อไปค่ะ ก็จะถักตามปกติได้เลยนะคะ เมื่อขึ้นต้นโซ่หนึ่งเสร็จแล้วก็ให้ถักลาย single crochet ค่ะ ลงไปหลักละหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้เราถักลงบนโซ่ทั้งสองเส้นนะคะ ถักได้ตามปกติเลยค่ะ ถักวนไปนะคะจนจบแถวค่ะ เมื่อจบแถวเลื่อนห่วงจบแถวแล้วนะคะเอ แถวที่สองต่อไปก็ถักได้ตามปกติได้เลยค่ะ โซ่หนึ่งนะคะ ขึ้นต้นในทุกๆแถวนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ถัก single crochet ลงไปหลักละหนึ่งครั้งค่ะ ถักวนไปนะคะ จนจบแถว แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ถักไปจนได้ความสูงค่ะ ได้ความสูงตามที่เราต้องการนะคะ ถักต่อได้เลยค่ะ มาดูค่ะ ยายจ๋าวัดให้ดูนะคะว่ายายจ๋าถักขึ้นมาสูงเท่าไหร่นะคะ Yaijaa ถักขึ้นมานะคะ สูงอยู่ที่แปดเซนค่ะ ตรงความสูงตรงนี้เพื่อนๆสามารถ ปรับ แก้ไขได้นะคะ ต้องการสูงกว่านี้ก็เพิ่มจำนวนแถวไปอีกนะคะ อันนี้ก็ ปรับได้เลย แล้วก็ มาถักแถวสุดท้ายปิดตรง ขอบปากกระเป๋านะคะ ด้วยลาย slip stitch นะคะ ตัวย่อคือ เอส แอล จุด เอส ที จุดนะคะ หรือลายลอดห่วงนั่นเองเลื่อนห่วงเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นอักษรไทยจะใช้ลอหอจุดนะคะ ก็ถักไปค่ะจนจบแถวนะคะ เลื่อนห่วงจบแถว เสร็จแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ แล้วก็เก็บปลายไหม เข้ากับหลักสุดท้ายนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กระเป๋าชิ้นในค่ะ เสร็จแล้วมาดูค่ะเพื่อนๆเราเหลือไว้นะคะ ที่หลักที่หนึ่งเรา เหลือ โซ่เส้นหน้าไว้นะคะ เส้นเหลือโซ่ไว้เส้นหนึ่ง จะเป็นเส้นที่เราจะมาเริ่มต้นในการ ถักชิ้นนอกนะคะ Yaijaa เลือกใช้เป็น ไหมสีเหลือบนะคะ เพื่อนๆอาจจะปรับเป็นไหมสีพื้นก็ได้นะคะ ตามชอบนะคะเพื่อนๆ ก็ทำห่วงไว้หนึ่งห่วงนะคะ ห่วงโซ่ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นที่หลักมุมนะคะ เราขึ้นต้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ทำลาย single crochet ค่ะ ลงไปเลยนะคะ ในหลักแรกนะคะ แล้วก็ทำลาย single crochet ต่อได้เลยค่ะ ถักวนไปนะคะ หลักละหนึ่งครั้งบนโซ่เส้นที่เหลือนะคะ โซ่เส้นหน้าเส้นที่เหลือหนึ่งเส้น ถักวนไปจนจบแถวได้เลยค่ะ เราจบแถวที่หนึ่งนะคะ เลื่อนห่วงจบแถว ขึ้นแถวต่อไปนะคะ เมื่อขึ้นต้นโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆทำลาย single crochet นะคะ แต่จะทำอยู่ที่เส้นหลังนะคะ สำหรับตัวกระเป๋าชิ้นนอกนะคะ ยายจ๋าจะถักด้วยลาย single crochet แต่เป็นการ ถักที่ โซ่ เส้นหลังเส้นเดียวนะคะ เราจะถักด้วยโซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะ ทั้งชิ้นเลยนะคะ ในทุกๆแถวนะคะ ถักด้วย โซ่เส้นหลังนะคะ สำหรับไหมสีเหลือบเพื่อนๆอาจจะมองดูยากนิดนึงนะคะ ก็คือแทงลงไปที่โซ่เส้นหลังนะคะ เส้นเดียวค่ะ การถักซ้อนกันแบบนี้เพื่อนๆต้องใช้ไหมที่ขนาดเดียวกันนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวชิ้นงานเขา จะไม่พอดีกันนะคะ แต่สามารถใช้เป็นไหมแบบอื่นได้นะคะ อาจจะใช้เป็นเชือก ฟอกนะคะ หรือใช้เป็นตัวเอ็น เอ่อ เชือกล่มนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะ จนได้ความสูงที่เราต้องการค่ะ ยายจ๋าก็จะทำมาอยู่ที่ความสูง ห้าเซนค่ะ พอวัดแล้วนะคะ ก็จะพอดีกับ ตัวความสูงของบัตรต่างๆนะคะ อาจจะเป็นบัตรเครดิต บัตรสมาชิกต่างๆนะคะ ลักษณะ เมื่อประกบกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะถักอีกแถวหนึ่งนะคะ เลื่อนห่วงที่ ขอบเหมือนชิ้นในนะคะ ชิ้นนอกเราก็ถักแถวสุดท้ายนะคะ ด้วยลาย slip stitch เหมือนกันนะคะ เพื่อให้ขอบเขาดูมี มีความหนานะคะ มี ความหนาเป็นขอบกระเป๋านะคะ มีความแน่นด้วยนะคะ ถักไปจนจบแถวค่ะ เมื่อจบแถวนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ให้เพื่อนๆตัดปลายไหมได้เลยค่ะ แล้วก็ซ่อนปลายไหมนะคะ เชื่อมปลายไหมนะคะ หลักสุดท้ายกับหลักที่หนึ่งเข้ากันนะคะ โดยใช้เข็มมาช่วยนะคะ แล้วก็เก็บปลายไหมไว้ข้างในชิ้นงานให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วลักษณะกระเป๋าแบบนี้นะคะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาถักชิ้นที่ไว้สำหรับ ปิดนะคะ ถักง่ายๆค่ะ ลักษณะนะคะ เราจะถัก เป็น ลาย single crochet นะคะ ถักด้วยลาย single crochet โดยที่ด้านหนึ่งเป็นด้าน ด้านเรียบนะคะ แล้วก็ ปลายด้านหนึ่งที่เป็นตัวติดกระดุมจะเป็นปลายมนนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ถักโซ่ไปนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปวัดกับตรง ความกว้างของปากกระเป๋าที่เราจะปิดนะคะ เพื่อนๆลองทาบดูค่ะ อันนี้ปรับเองได้เลยนะคะ ถักความยาวได้เลยนะคะ ถักธรรมดาค่ะ เมื่อเราได้ความยาวนะคะ ที่พอดีแล้วนะคะ ก็เริ่มต้นถักแถวแรกค่ะ เราก็ถักลาย single crochet นะคะ ถัก ถักมาในทุกๆหลักนะคะ จนถึงหลักสุดท้ายค่ะ เมื่อมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านนี้เราจะทำเป็นปลายมนนะคะ เราก็ถักลงไปนะคะ single crochet จำนวนสามครั้งนะคะ เราถัก single crochet สามครั้งลงไปในหลักเดียวกันค่ะ เพื่อให้เป็น เพื่อให้เป็นปลายที่มนนะคะ เป็นมนโค้งนะคะ เมื่อได้สามหลักแล้วก็ถัก ในหลักต่อต่อมานะคะ ด้วยลาย single crochet ค่ะ ถักย้อนกลับมานะคะ จนถึงหลักเริ่มต้นค่ะ เมื่อเราถักมานะคะ ตรง ถึงตรงหลักเริ่มต้นนะคะสำหรับด้านนี้นะคะ ตรงนี้เมื่อเราถักเสร็จแล้วมาถึง หลักที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้นะ ทางด้านนี้เราจะไม่ทำเป็น มุมโค้งนะคะ เราจะพลิกกลับชิ้นงานนะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วพลิกกลับนะคะ แล้วถัก กลับไปใหม่นะคะ ย้อนกลับไปนะคะ ไม่ถักวนนะคะ ด้านนี้เราจะถัก ย้อนกลับไปค่ะ พลิกกลับชิ้นงานแล้วถัก ย้อนกลับไปด้วยการทำลาย single crochet นะคะ แต่แทงลงไปที่โซ่เส้นหลังค่ะ เราถักลงบนโซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะ พอเราถักนะคะมาจนถึง ฝั่งที่เป็นมุมโค้งนะคะ เรามีสามหลักตรงมุมนะคะ เรามีสามหลักตรงมุม สามหลักนี้นะคะ เราจะทำลาย single crochet ลงไปหลักละสองครั้งค่ะ หลักละสองครั้งนะคะ จากสามก็กลายเป็นหกหลักค่ะ เมื่อได้หกหลักนะคะ ก็ถักลาย single crochet ย้อนกลับมาได้เลยค่ะ หมุน เอ่อ กลับมานะคะ หลักละหนึ่งครั้งค่ะ ถักมาจนจบแถวนะคะ เมื่อเราถักมาถึงหลักสุดท้ายจบแถวนะคะ เราก็ทำ เราก็ถักลาย single crochet ปิดนะคะ ปิดด้านนี้นะคะ เพื่อให้ขอบเป็นขอบตรงนะคะ ด้วยลาย single crochet ค่ะ เป็นด้านที่เราจะนำไปสอยติดกับตัวกระเป๋านะคะ ให้เพื่อนๆเผื่อปลายไหมไว้ด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับตัวเส้นที่จะนำไปเย็บพาดกับตัวปากกระเป๋านะคะ ด้านนี้มนนะคะ เป็น เป็นปลายมน เสร็จแล้วก็มาหาตำแหน่งค่ะ มาหาตำแหน่งกึ่งกลางนะคะ เพื่อนๆวัดดูนะคะ แล้วมาร์ค มาร์คตำแหน่งที่เป็นกึ่งกลาง เป็นตรงกลางนะคะ เพื่อหาตำแหน่งในการนำสายมาเย็บติดนะคะ ก็สอยติดธรรมดาค่ะ เย็บขึ้นเย็บลงธรรมดานะคะ เพื่อนๆ ดูตามคลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเย็บให้ดูนะคะในระหว่างดูการเย็บตัวสายกระเป๋านะคะ ยายจ๋าก็ขอฝากคลิปไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ยายจ๋ารบกวนนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ รบกวนกดไลค์นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้ช่องยายจ๋าด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่นะคะ ถ้าเพิ่งเข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ยายจ๋าลงนะคะเมื่อเราสอยติดสามด้านแล้วนะคะ ก็เก็บปลายไหมซ่อนปลายไหมได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะ ขั้นตอนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ยายจ๋าจะใช้เป็นกระดุมอย่างนี้นะคะ กระดุมแปะนะคะ อันเล็กๆค่ะ เราก็สอยติดนะคะ แบบนี้นะคะ สอยติดเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าใบเล็กๆค่ะ ยายจ๋าขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ